สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริภา คำมานะคะ รหัสประจำตัวนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์ห้าสี่ นะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำก้านถีบจักรยานนะคะ ง่ายๆค่ะ เราก็ปิดแบบนี้ไปก่อน เราเปิดมาที่ SolidWorks ค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างก้านถีบจักรยานที่เราจะทำนะคะ เราปิดไปค่ะ ไม่ต้องเซฟค่ะ ไฟล์นะคะ New ค่ะ เราจะทำ part ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ Sketch ค่ะ เอ่อ Sketch เสร็จกด Sketch ค่ะ เราจะเลือกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Right Plane ค่ะ เราเริ่มวาดกันเลยค่ะ สร้างสี่เหลี่ยมที่จุดกำเนิดนะคะ อย่างนี้ค่ะ กำหนดขนาดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มวาดกันต่อค่ะ วาด เริ่มวาดกันต่อค่ะ เราจะวาดเป็นตัวก้านถีบนะคะ เรียบร้อย กำหนดขนาดกันค่ะ ตรงนี้เรามากำหนดความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ให้ตรงจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้นะคะ horizontal โอเค เรียบร้อย โอเค เราก็มากำหนดขนาดต่อ หกห้าค่ะ โอเค ตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า ตรงนี้เป็นสิบนะคะ ถึงยี่สิบห้านะจ๊ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ขนาดของชิ้นงานของเรา กดถูกค่ะ ต่อมาเราจะมาทำการ extrude ชิ้นงานให้เป็นขนาด เอ่อ เป็น เป็นสามมิตินะคะ อ่า เราก็ทำการ extrude ชิ้นงานค่ะ ตรงนี้เป็นยี่สิบค่ะ ยี่สิบมิลลิเมตร อ๋อ เรายังไม่ได้เลือกชิ้นส่วนค่ะ เลือกตรงนี้กับตรงนี้นะคะ โอเค กดตรงนี้ยี่สิบค่ะ เอาใหม่ ตรงนี้เป็นยี่สิบค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ชิ้นส่วนของก้านถีบจักรยานมาแล้ว ต่อมาเราจะมาทำเป็น ส่วนของ หัว หัวมันนะคะ แล้วเราก็คลิกที่ plane ที่เราจะสเก็ตค่ะ ทำการสเก็ตค่ะ ใช้วงกลมแบบ พารามิเตอร์ ค่ะ ขนาดวงกลมเรามากำหนดทีหลังนะคะ เป็นสามสิบค่ะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันค่ะ แล้วต่อมาเรามา extrude ค่ะ เลือกวงกลมค่ะ extrude เรามาดูนะคะ ตอนนี้การ extrude ชิ้นงานของเรามัน ตรงนี้วิธี extrude มันคนละด้านนะคะ ให้เรา reverse ค่ะ ตรงนี้เป็นสิบห้า เรียบร้อยค่ะ กดโอเค ต่อมาเรามาสเก็ตฝั่งนี้กันบ้าง คลิกขวาค่ะ สเก็ตค่ะ เรียบร้อย กำหนด diameter ค่ะ สามสิบค่ะ อ่าทำการ extrude เหมือนเดิมค่ะ ก็ตรงนี้เป็นยี่สิบห้านะคะ อ่ายี่สิบห้า reverse ด้วยค่ะ โอเค เรียบร้อย เห็นปะคะ ต่อมา เราจะมาทำการเจาะรูชิ้นงานกันนะคะ เจาะรูชิ้นงานก็ไม่ยากค่ะ เราก็มาที่หน้าหน้าตัดนี้นะคะ หน้าตัดเดิมของเราตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะคะ เราจะเจาะรูที่หน้าตัดนี้กัน อย่างแรกนะคะ เราจะเจาะรูข้างล่างก่อน แล้วก็ กดเข้ามาที่โฮอ๋อเลือกหน้าพื้นที่หน้าตัดค่ะ กดโฮวิสาดค่ะ เลือกเป็นเจาะรูธรรมดา ตรงนี้ตั้งไว้แล้วทั้งหมด drill size ขนาด ยี่สิบ ตรงนี้เป็นเป็น through all ค่ะ เรียบร้อย เราก็กดมาที่ position ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เลือก position ค่ะ เราก็เลือกตรงกลางนะคะ พอมันมาถึงตรงกลางมันก็จะมีจุดให้ mark โอเค เลือกตรงกลาง เรียบร้อย กด escape ออก กดโอเค เราเจาะรูเรียบร้อยแล้ว ต่อมาพื้นที่หน้าตัดข้างบน แล้วก็กดของวิสาเหมือนเดิม อันนี้เราเจาะเป็นแบบ counter sink นะคะ อันนี้เลือกไว้หมดแล้ว เอ็ม แปด normal ยี่สิบ อย่างนี้ค่ะ through all แล้วเราก็กดมาที่ position ค่ะ เลือกตรงกลางค่ะ อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ตรงกลางเราก็คลิกตรงไหนก็ได้อันเจอแล้วค่ะตรงกลาง โอเค กดถูกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ เจาะทะลุหมดเลย ต่อมาจะเป็นการลบมุมนะคะ ให้เรากดมาที่ fillet ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะ ตรงนี้ก็แค่เปลี่ยนขนาดเป็นสามค่ะสามนะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็เลือก เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมุมมองนิดนึงเป็น เป็นแบบ เป็นจะได้ง่ายๆ โอเค ตรงนี้จะเลือกขอเลือกเป็นแค่ส่วนโค้งนะคะ ก็เลือกแค่โค้งของการ โอเค เรียบร้อย กดถูกค่ะ ต่อมาพอเราต่อมาเราก็จะ fillet อีกค่ะ ข้างบนเรายังไม่ได้ fillet เราเปลี่ยนตรงนี้แล้วจะมีเป็นหนึ่งมิลลิเมตรค่ะหนึ่งมิลลิเมตรนะคะ แล้วเราก็มาเลือก อันนี้เราขอเป็นเลือกพื้นที่หน้าตัดนะคะ โอเค ขอลบไปก่อนนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็น face โอ้ เลือกเป็น face นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเลือกเป็น face ทั้งหมดเลย หน้าตัดสีหน้าตัดนะคะ กดถูกค่ะ เรียบร้อย เราก็ fillet เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรมาก แค่นี้เราก็ได้ชิ้นส่วนของการต่อ ต่อมานะคะ ตอนนี้เราทำชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าเราสามารถเพิ่มความสวยให้ชิ้นงานเราได้เมื่อเวลาเราไปต่อเป็นประกอบ assembly นะคะ มันก็จะดูสวยงาม วิธีการเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสีนะคะ แล้วคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสีค่ะ นี่นี่ แล้วเราก็ครอบทั้งหมดเลย เห็นไหมคะว่ามันจะมีแค่บางส่วนที่เราเลือกสีแล้ว ถ้าเราอยากเลือกสีเป็นแบบเนี่ยแค่เนี้ยเราก็เลือกได้นะคะ อันนี้เราจะขอเลือกหมดแล้วก็คุมครอบเลยค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ โอ้ ตอนนี้ชิ้นงานเราเป็นสีสันสวยงามแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เสร็จแล้วค่ะ ชิ้นงานเราเป็นสีสันแล้ว เราก็กดที่ไฟล์ค่ะ กด กดถูกอ่ะ โอเค กดไฟล์ save ค่ะ save save อ่า แล้วก็เป็น เราก็เซฟเป็นไฟล์ ไฟล์นี้โอเคเราเซฟเป็นก้านถีบจักรยานนะคะ เมื่อเมื่อกี้เซฟไปแล้วอันหนึ่งค่ะ กดเซฟค่ะ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ปิดโปรแกรมค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ